คนอีอ้วนมันตั๋วคันอีจ่อยๆดำๆมันบอกตรงอยู่
โอ้
มันเป็นบางคน
แสดงว่าที่บอกพ่อนี่เป็นคนใจใจดำๆแม่นบ่
แม่นเขาว่ามันตัวนี้ละเลขตัวนี้ละเขาว่า
อ๋อก็โชคดีไปเนาะนี่แต่คนอ้วนๆเนาะ
มันคน
คนอ้วนๆแล้วมักตัว
คนอ้วนตั๋วมาบอกเรื่องกับตั๋วเห็นบ่
อ๋อ เป็นคนบ้านเฮานี่บ่พ่อ
บ่ฮู้แล้วนะผีเนาะ
เพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทางบ่ค่ะ
โอ้
มันผีผุนมาแต่แม่มันก็ย่างไปนี่นี่
มาจากกำแพงวัดนั่นกำแพงวัดแนมเห็น
มันแพงว่านี่
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้พอเที่ยวในเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อแป๋งเนาะครับผมเนาะแม่นบ่พ่อแป๋งได้เนาะพ่อแป๋งครับผมมาหลายเที่ยวแล้วครับจนคำจังเห็นคุณพ่อเพิ่นเพิ่นก็ยากในหน้าที่การงานเวียกงานเพิ่นล่ะครับผมแต่ว่าปะทิมบ่ได้ครับผมคลิปนี้ทิมบ่ได้เจ๊บนว่าจังไดก็ต้องเอาคลิปพ่อแป๋งก่อนเด้อจังเมื่อเพิ่นว่าซั่นเพราะว่าคุณพ่อแป๋งนี่บอกถึงทั้งสองตัวทั้งสามตัวงวดที่ผ่านมาเจ็ดเก้าก็เข้าจังๆครับผมเนาะงวดนี้พอเที่ยงก็เลยบ่พลาดครับผมคำปันได้ก็เลยถ่าฝันดีว่าซั่นผีสิมีอยู่สองตัวครับผมคันผีคนอ้วนๆเพิ่นว่าขยางมาบอกนี่มักจะตัวแต่ว่าคันคนจะจอยดำๆนี่มั่นใจบอกตรงเป๊ะๆมาเว้าอีกครับผมบอกมันเป็นเลขล่างเด้อพ่อแป๋งเพิ่นว่าซั่นเป็นเลขล่างเด้อมั่นใจแล้วว่าซั่นเห็นคักๆเอาเนาะครับผมเรื่องราวสิเป็นจังไดตัวเลขสิเป็นตัวใดเดี๋ยวพ่อเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปติดตามตัวเลขกับคุณพ่อแป๋งเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้าชาแนล วี สอง ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณพ่อแป๋งสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนให้สวยมันมาเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงแปงค่
สวยมันเออโชคดีทุกคน
โอ้ดีมากครับคำมันมืดครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าพอเที่ยงมาละสองเทื่อสามเทื่อครับมื้อนี้กับคุณพ่อก็บ่เจอจักเทื่อเนาะเพิ่นก็
ะ
มันจะ
ที่ว่าล่ะครับผมติดภารกิจเนาะครับผมเนาะ
มันจะได้กินไปตัดละมันอยู่
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดให้สวนอยู่
มันก็ยากคือว่าช่วงนี้ช่วงหน้างานเนาะแต่ว่าก็ต้องมาครับผมต้องเอาให้ได้ไม่บ่นว่าต้องเอาให้ได้เพราะว่าเพิ่นฝันแม่นแห้งได้ว่าซั่น
ค่ะ
สองตัวก็เคยได้สามตัวก็เคยถือว่าซั่นส่วนมากนี่ที่เป็นเป็นคนหรือเป็นเจ้าที่เจ้าทางเป็นอีหยังมาบอกพ่อ
ลังเธอคนผีอะไรยางเขาบอก
โอ้
ลังเธอก็ยางเขาบอกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่หรอกหกสามก็ยางเขาบอกนี่มันก็ไปผุดไปแม่มผุด
โอ้งวดหกสองก็ถือ
หกสาม
หกสามย่างมาบอกก็ย่างเขาทั้งเมียมเลย
ยางเลย ตัวเดียวมาให้ครับเลยเลย
โอ้ยเขาตรงๆจังๆงวดหกสาม
อ่าเธออยู่สามโตกับเขาทุโตอยู่ลังเธอ
แม่นบ่พ่อ
เคยได้อยู่เคยสองสามสี่หมื่นอยู่
สมแม่บนว่าอย่าฟ้าวหนีเด้อคันบ่ได้คุณพ่อแปงว่าสันอย่าหนีเป็นเด็ดขาดได้ว่าสันโอ้ยเลขเพิ่นนี่เขาอีหลีเด้พลาดบ่ได้ว่าสันมาแล้วต้องคันบ่ได้พ่อแปงนี่ถึงว่าบ่มามาบ่ฮอดบัญญางเนาะ
ค่ะ
เอางวดเด้อพ่อฝันว่าจังไดครับผม
เอาว่าพันพัน มานี่สามสี่คืนมาปล่อยคลิปแรกกับพันเห็นตัวเก่าเลขตัวเก่า แต่ว่ามัน
ฝันเลขตัวเก่า
แต่ว่าหูตัวอยู่ไสอยู่ไสหูนะ
เป็นเป็นผู้ใดมาบอกพ่อ
ตัวนี้ไม่ได้บอกพันแต่พันให้กระเลขตัวเดียวนะเห็นโตมัน
โอ้ฝันเห็นตัวเลขขึ้นมาเลยบอกครับผม
ตัวเดียวแล้วเขาว่าไม่ใช่ดอกเลขตัวนี้มันอยู่นี่ละเขาว่า
โอ
เมื่อคืนกับพัน้มาหากระสอบเขาตะกี้เอาไว้สูงนะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าแต่ก่อนให้บนเนาะ
ค่ะ
มันมันมันบนมันให้ลางบาน มันเอาตัวลางเน้นเน้นตัวลางเลยนะ
เพิ่นว่าให้เน้นตัวล่างเลยเพิ่นว่าจังซี่บอก
ลางก็มันเอาลงมากระลางหมดเขา
อ๋อ
ใช้ละเขาอยู่ใส่หมดทั้งงาน เอาลงไปลางตัวเพิ่นเอาไว้ย่างเพิ่นว่า
อืม
เอาไว้ย่างทั้งงานเอาไว้กระลางกับพ่นกับเปียกแล้วตัวเพิ่นว่า มาเปียกเพิ่นเอาไว้ดีอยู่เพิ่นน่ะมันน่ะก็ลงไปก็ยาไว้หาเขาเจ้าของเองนะ ในเฮือน เห็นพุ่นไปไว้ใส่ใส่ข้าพุ่นน้ำมึงเหลือสำเก่าบ่ตัว
อืม
เหลือสี่สิบสอบนี่เพิ่นว่า
สี่สิบสอบ
เหลือสี่สิบสอบ
อื
<laughs> เขาสี่สิบสอบนี่ละเพิ่นว่า
ม ผู้ใดเป็นคนบอกครับผมว่าสี่สิบสอบพ่อ
จักมันไผเราเป็นผู้หญิงนะเพิ่นเว้า
โอ้เป็นผู้หญิง
มันครบบ่เขาหาหกเจ็ดสิบสองมันครบบ่บ่ครบแล้วเพิ่นนำมันก็มันสี่เพิ่นว่ามีสี่สิบเพิ่นว่า ว่าเลยว่าหัวเลขตัวนี้มันอยู่ตัวเลขตัวให้ไปนะ
ค่ะคลิป
ค่ะ
โอ้คุณพ่อเคยเคยปล่อยคลิปไปแล้วเท่านึงไหมบอก
ก่อนหน้านี้
ปล่อยไปแล้วคลิป
ครับผม
ค่ะ
คลิปแรกมัน
ปล่อยตัวเลขไปแล้วงวดนี้
มันอยู่ตัวเก่านี่แหละนะ
อ๋อ
แต่ว่าเลขงวดก็คือจะให้เลขล่างเก้าสี่ตัวเดียวเลยนะ
เลขล่างเก้าสี่ตัวเดียว
ศูนย์เก้าสี่ตัวเดียวสามตัว
ศูนย์เก้าสี่
เลขล่าง
อืม
เอาเลขล่างจะไหนพ่อมันสามตัวได้ศูนย์เก้าสี่
ล่าง สามตัวก็ได้คือเก่าซื้อลอตเตอรี่ก็ได้คือเก่าสามตัว
ตัดเอาข้างล่างบ่ค่ะ ตัดเอาสองตัวเนาะ
ศูนย์เก้าสี่มันต้องเป็นเลขบนได้พ่อ
เลขล่างก็ได้เพื่อนถือล่างก็ได้
เลขล่างขันตัดขันตัดสี่ศูนย์ศูนย์สี่เก้าสี่สี่เก้านี่ก็เป็นเลขล่างได้
แต่ว่า แต่ว่าเป็นเลขล่างให้ตัด เอาสี่เก้าสี่ตัวเดียวเลย
ค่ะ
โอ้ตัดเอาเก้าสี่ตัวเดียวเลย
ตัดเอาสองตัวเนาะค่ะเนาะ
เออศูนย์มันอยู่หนาอยู่แล้วนะศูนย์มันอยู่หนา
อืม
แต่งวดมากมากแน่
ถ้าท่านไหนมากสามตัวค่อยเอาศูนย์เก้าสี่ครับผมถ้าท่านใดอยากได้เลขล่างตัวเดียวตัดเก้าสี่ตัวเดียวไม่พอ
แต่ว่าป้องกันมันน้ำอยู่ซื้อไว้โลดเพราะยามันขึ้นบนมันเถอะกับมันมาอยู่ล่างมันเถอะมันขึ้นเทิงนะ
อืมเพิ่นบอก
เพื่อไว้ ป้องกัน
ป้องกันไว้นะแต่ว่าเขาว่ามันอยู่ล่างอยู่แล้วละ
อืม
แต่ว่ามันจะขึ้นไปบนกับแน่นะ
ค่ะ
มันก็สามารถขึ้นได้เนาะพ่อเนาะ
มัน มันขึ้นได้เห็นว่าคือสุดนั้นสุดคือสุดสุดเทื่อ
ของบ่มีหากเนาะ ของบ่มีหากแล้วเทื่อเขาว่าล่างอยู่มันก็แคลดไปบนก็ได้เนาะ
ค่ะ
เออว่าหันก็พลาด
แล้วสันเขาก็ต้องขึ้นบนล้นรางน้ำเด้อครับผมท่านผู้ชม
มันก็พลาดพลาดให้เขาสามตัวก็พลาดไปแต้มหนึ่งไปให้เจ็ดแปดเก้ามันออกเจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้
อืม ค่ะ
พลาดเนาะให้เต็มๆเลยว่าหัน
แต่ว่าก็ถือว่าถือสองตัวได้พอ
เธออยู่แล้วหลังเขาสื่อนั่นแต่ผมสื่อมันไม่ได้สื่อนั่นได้สื่อเอาตรงมันเลยแล้ว
พ่อซื้อตรงๆเลย
สื่อตรงๆว่ากลับว่ายังได้นะ
โอ้โห
ไม่เคยกลับ
โอ้บอกนี้
ถือเลยไม่เคยกลับเอาตรงๆไปเลยนะ
อืม
แต่ว่าเขาบอกมันเธอก็บอกตรงแห้งนะก็เลยสื่อตรงๆไปเลย
ให้ให้ผมถามเนี่ยพ่อ คนผู้เพิ่นบอกนี่พ่อหูจักบ่
โมโหหรอก
แต่ว่าเป็นแม่ยิ่งแม่นบ่ครับ
เป็นไม่ยิ่งงั้นเขามาบอก
ทุกครั้งที่เพิ่นมาบอกนี่เป็นแม่ยิ่งทุกคนเป็นคนเดียวนี่แม่นบ่ครับ
มันเคยกับคนหนึ่งคนไอ้อ้วนมันตัวคันอีจอดำๆมันบอกตรงอยู่
โอ้
มันเป็นบางคน
แสดงว่า ที่บอกพ่อนี่เป็นคนใจๆดำๆแม่นบ่
แม่นเขาว่ามัน
อ๋อก็โชคดีไปเนาะนี่แต่คนอ้วนๆเนาะคนอ้วนๆแล้วมักตัว
คนอ้วนตัวมาบอกเรื่องกับตัวเห็นบ่
เป็นคนบ้านเฮานี่บ่พ่อ
บ่ฮู้แล้วนะผีเนาะ
โอ้
เป็นเจ้าที่เจ้าทางบ่ค่ะ
เป็นผีผุนมาแต่แม่มันก็ยางไปนี่
จากกำแพงวัดกำแพงวัด
นี่
โอ้นี่
ค่ะ
นี่แม่มันแม่นั่นแม่
โอ้ทางทางเพิ่นย่างมานี่
มันยางมาถึงมาขอกันเธอก็บอกกันนะเขาก็บอก
นักเทื่อก็บอกเลขแล้วก็ไปโซ
เออบอกเลยไปกันเพิ่นว่า
แต่ว่ารอบนี้ย่างย่างบอกเลขแล้วก็ย่างเขาเมมเลย
เออสุดก่อนเพิ่นบอกย่างบอกกับแม่ย่างเพิ่นเลยนะเพิ่นว่า
โอ้
ตัวตัวก่อนเพิ่นก็ว่าห้วย แปดสองแล้วตัวบ่แม่นเพิ่นว่าเอาหกสามตัวเดียวเพิ่นว่า
โอ้งวดมันออกหกสามนั่น
ใส่ตรงๆตัวเดียวบ่มีบ่มีพลิกไปใส่เลยนะ <laughs> บ่ได้ขึ้นในร่องเลยนะ
เอาสรุปงวดนี้พ่อคันสองตัวพ่อให้ตัดตัวใดก่อนครับผมให้เน้นตัวใด
เก้าสี่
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 ถ้าสามตัว
สามตัวให้ซื้อศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่แล้วก็เก้าสี่ครับผมคุณพ่อเพิ่นว่า มันสิเป็นลางว่าสั่นได้ตัดให้เป็นเก้าสี่
เขาว่าล่างเพราะว่าเขามันตีมันให้เขาบนมันลงมาล่างแล้วพันให้คนคลิปแรกให้เราอยู่บนแล้วคือว่าแต่มันลงมาล่าง
ครับ
เอาลงมาจากกระเทิงล่างแล้วมาเทิงเฮือนลงมาล่างเลย
อืม
เอาศอกเขาลงมา
โอ้กระสอบเขาแต่กี้มันอยู่บนบ้านวันนี้เพิ่นเลยเอาลงมาทางใต้
ลงมาล่างตะกี้ให้เขาเก่าเก่าซีนะ บัดนี้มาฟันมาขึ้นเขาเอาศอกเขาลงมาหมดบ่แบกล่างใส่ก็ศอกใส่คือก็ล่างเขานะ
ค่ะ
ไปว่าก็ให้เลขล่างนะ
อืมแสดงว่าเพิ่นให้เลขล่างเนาะพ่อเนาะ
ใส่กระสอบเขาไปเบิ่งเบิ่งเรียกเพิ่นก็ย่างไปหานี่เด้กระสอบเขากองกันอยู่นี่เพิ่นว่าผู้คนสีนะผู้หญิงนะ
ค่ะ
เออมันครบไปสิใครอยู่มันก็ยังมันเสียในตัวว่า
เอาเนาะแอดมินของเฮาเอาตัวเลขให้คุณพ่อเพิ่นยกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหนะครับผม
นี่ล่ะนี่
เพิ่นบอกมาเด้อครับผมบอกว่ามันเป็นเลขล่างครับผมเก้าสี่แต่ว่าคุณพ่อว่าถ้าท่านใดชื่นชอบสามตัวหามันลอยไปขึ้นไปทางบน ก็เอาศูนย์ใส่เป็นศูนย์เก้าสี่เนาะครับผมเนาะ
แม่น
แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นว่ามันใจแน่นอนเก้าสี่ผีคนจอยๆดำๆเพิ่นบอกนี่แม่นว่าสั่น
แม่นแม่นบอก
แม่นเก้าสี่
งวดคนบอกคนบอกแม่นโลด
อ่าเนาะครับผมเนาะไปจินชอบแคบหน้าจอไว้เบิ่งครับผมมักค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพราะความสนุกสนานเนาะพอเที่ยงกับทีมงานมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาล หรือว่าแนวทางของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดงวดที่ผ่านมาพ่อแล้วก็บอกหนึ่งเจ็ดเก้าเข้าตรงๆเต็มๆงวดนี้ก็หวังว่าคงสิบ่พลาดเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดแปดเก้า
โอ้เจ็ดแปดเก้าถ้าท่านได้ตัดเลนกับเขาเต็มๆคือว่าล่ะครับผมท่านผู้ชมงวดนี้ก็มั่นใจ เพราะว่าผีคนจะจอยนี่มาบอกมั่นใจแน่นอนว่าสั่นจังได้ก็มาแน่นอนเก้าสี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นมาเก้าสี่ตัวเดียว
อ่ะ ท่านใดชื่นชอบแค่หน้าจอไอ้เบื้องครับผมสุดท้ายนี้ท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคเด้อครับผมให้ถือตรงๆจังๆได้มีเงินมีค่ำกันสมุทุกคนคำแล้วครับผมพอเที่ยงก็จะเดินทางเมื่อเนาะขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับ
โชคดีสวยมาทุกคนเด้อโชคสวยมา
แต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ต่อน้องเป็นสีผึ้งน้องช้าง
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพ่อเทืองเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณในตัวมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมฟูมก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ฝาก ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูนนี่นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบนี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำเสียมาเห็ด
ครับ
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิดตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสกเชื่อสิได้ร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปี อยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรกอ่าอ่าถ่ายไปสองปู่รอดอ่าวัดกุดคูนอ่าปู่รอดธรรมาทิโนนั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมืองอ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลยปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา